สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ หูหลายซ่อมเองครับ กับผมนะครับช่างตะอู่พินิจออโต้เซอร์วิสครับ ลูกค้าทุกวันนี้ยูทูบเยอะนะครับอยากซ่อมเอง จัดให้ไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับช่างตะอู่พินิจออโต้เซอร์วิสนะครับกับรายการหูหลายไปซ่อมเองนะครับทุกวันนี้เจ้าของรถก็อยากจะซ่อมเองนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เราก็เลยทำ YouTube ขึ้นมานะครับทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อสอน การทำงานการซ่อมรถนะครับสำหรับท่านลูกค้า เจ้าของรถที่ต้องการอยากซ่อมเองวันนี้เรามาพบกับวิธีขั้นตอนการ ซ่อมไดชาร์จรถยนต์วีโก้นะครับอาการก็ส่วนมากจะเป็นไฟแบตโชว์แล้วก็ ไฟไม่ชาร์จนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับกับ ค่าใช้จ่ายประมาณหลักพันกว่าบาทนะครับมาดูกันครับขั้นตอนการทำงานเป็นไงครับผม ครับผมก็มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับก็จะมีเครื่องมือก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องมือก่อนนะครับก็จะมีง่ายๆนะครับเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ไขควงนะครับแฉกคีมตัดนะครับ ตัวทีเบอร์8แล้วก็ค้อนนะครับคัตเตอร์กระดาษทรายนะครับเอามาขัดทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรื้อนะครับช่างแปมจัดการครับผมถอดเลยนะครับ น็อตจะมี3ตัวนะครับเราทำการคลายไปแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ถอดฝานะครับออกมานะครับ เรียงไว้นะครับ แล้วก็ถอดต่อไปจะเป็นถอดชุดแผงไดโอดนะครับ แล้วก็ชุดชาร์จออกมาพร้อมกันนะครับก็จะมีน็อต1 2 3ตอนนี้เราถอดไปแล้วเหลือ1ตัวนะครับคือแบบนี้นะครับถอดเพื่อการทำงานที่เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นใช้คีมนะครับ ใช้คีมตัดนะครับ ตัดเสานะครับที่เขาบัดกรีมาจากโรงงานนะครับ1 2 3นะครับออกนะครับ ตัดนะครับตัดให้ดูหน่อย ตัดออกนะครับ ตัดเสร็จนะครับ3จุดนะครับ แล้วก็นะครับผม3จุดนะครับ1 2 3นะครับตอนนี้ช่างตัดไปเรียบร้อยนะครับ เราเพื่อให้ขั้นตอนที่เร็วขึ้นนะครับ ก็น็อตตัวนี้ตัวหนึ่งขันเชิงแฉกใครหน่อย ใครออก นะครับถอดออกมานะครับก็จะมีแปรงถ่านนะครับอย่างแรกนะครับ สองฐานนะครับ สองฐานนะครับแล้วก็ ดึงขึ้นมาเลยครับดึงขึ้นมาเลย ครับนี่ครับก็จะออกเป็นชุดแบบนี้นะครับนี่ครับคือความเสียหายของมันนะครับจะมีนะครับไดโอดแตกนะครับตัวนี้ ไดลูกนี้คือไฟไม่ชาร์จนะครับมีไฟแบตโชว์นะครับแล้วก็มีเสียงหอนนะครับไดโอดชำรุดนะครับ ไดโอดชำรุดไดโอดรุ่นจะเป็นแผงเล็กนะครับเป็นเม็ดเล็กนะครับ นี่ครับแตกข้างในก็แตกครับเห็นไหมเป็นเม็ดเล็กนะครับนี่ไม่ทนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นของแบบ เม็ดใหญ่เป็นรุ่นแก้ไขให้นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ทั้งแปลงถ่านชุดชาร์จแล้วก็แผงไดโอดนะครับที่สำคัญนะครับนี่ครับ โมเล่นะครับเอาเป็นแบบไม่มีลูกปืน ครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับหนึ่งก็นี่นะครับชุดแผงไดโอดนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 500-600 นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าจะสั่งที่ผมก็ได้นะครับนี่มีขายนะครับ เราเอาเป็นแบบอย่างดีให้นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชุดชาร์จนะครับก็อย่างดีเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับแปลงฐานนะครับ แล้วก็มูเล่นะครับ ชุดนี้งบประมาณอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเกือบ 2,000 นะครับ แต่ถ้าไปทำที่ร้านน่าจะหมดประมาณ 2,000 หรือ 3,000 นะครับประมาณนี้ถ้าเปลี่ยนหมดขนาดนี้นะครับอันนี้เราถอดออกมาแล้ว เราก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ รถของเราเองนะครับใช้งานยาวๆนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแค่ แผงไดโอดแต่ใช้แปลงฐานยังเหมือนเดิมชุดชาร์จเหมือนเดิมใช้อีก 5-6 เดือนนะครับมีปัญหามาอีกก็ต้องถอดเปลี่ยนอีกนะครับเสียเวลานะครับจัดการครั้งเดียวเลยครับใช้กันยาวๆ 4-5 ปีเลยครับ สำหรับที่เราทำนะครับที่อู่เราจัดการแบบนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนการประกอบนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนนะครับเป่าฝุ่นก่อนแล้วค่อยมาประกอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้น้องไปเป่าฝุ่นก่อนก็มาดูขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็เราจะเริ่มจากนะครับ ใส่มูเล่ก่อนนะครับก็ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับทำความสะอาด เป่า ภายในแล้วก็ขัดอันนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขัดเสาสามมุมนี้นะครับให้สะอาดนะครับ เพื่อให้การบัดกรีดีขึ้นนะครับแล้วก็ขัดตรงนี้นะครับ ให้สะอาดนะครับตรงนี้เป็นจะรับได้แปรงฐานนะครับ อ่ะ เราใส่นี่ครับใส่เข้าไปครับ ใส่น็อตครับ ใส่น็อตนะครับถ้า ให้ขั้นตอนให้เร็วขึ้นนะครับเราจะขันให้ดูก่อนนะครับจะยังไม่แน่นเราจะมาไล่ทีหลังถ้าเป็นท่านลูกค้าทำเองก็ให้ยิงแน่นเลยนะครับขันแน่นเลยนะครับตอนนี้เราสาธิตก่อนนะครับเพื่อให้ไม่มีการเสียเวลานะครับ โอเคนะครับใส่เรียบร้อยแล้วขันเรียบร้อยขันแน่นแล้วนะครับแล้วก็กลับหน้าขึ้นนะครับต่อไปใส่นี่ครับ ชุดแผงไดโอดนะครับ เพิ่มนี่นะครับเราจะมีรูลงนะครับนี่นะครับ รู3รูนะครับ3เสานะครับให้ลงนะครับ นะครับนี่นะครับ ปึ๊บนะครับ ก็ใช้ครีมบีบนิดนึงนะครับบีบตรงนี้ให้มันสนิทนิดนึงนะครับบีบนิดนึง บีบนิดนึงนะครับไม่ต้องบีบเยอะนะครับ บีบนิดนึงครับผม บีบนิดนึง แล้วก็บัดกรีนะครับช่างบัดกรีครับเอาบัดกรีเสาเดียวก่อนเดี๋ยวทำให้ FC เราดูก่อนนะครับ เอาเสาเดียวก่อนนะครับ บัดกรีไปเสาเดียวก่อน หัวแรงร้อนไหมลองมือจับดูดิร้อนไหม ร้อนหรือยังเอามือจับดูโอเคครับอ่ะจับครับบัดกรีครับ
ร้อนมากเลยครับ
ตะกัวก็ขอให้เป็นอย่างดีนะครับตะกัว เดี๋ยวจะไม่อยู่นะครับใช้ไปนานๆนะครับ นะไม่เห็นร้อนเลยมือจับดูก่อน <laughs> ครับให้ไหลลงไปในร่องดีๆนะครับ นี่ครับให้เข้าไปในร่องนะครับให้ไหลลงไปนะครับเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อเวลารถวิ่งรถอะไรมันจะไม่แตกนะครับประมาณนี้พอครับผมเยอะมากมันจะไม่ดีจะไหลโอเคต้องบัดกรี3จุดนะครับ1 1 2 3ตอนนี้เราจะทำให้ดูจุดเดียวก่อนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราจะใช้เวลาแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาบัดกรีไล่ต่อแต่ถ้าลูกค้าอย่าลืมนะครับใส่แล้วก็ใส่น็อตครับใส่น็อตก่อน ไม่จะลืมนะครับ ใส่น็อตนะครับใส่น็อตใส่น็อตเข้าไปให้แน่นเลย เข้าไปให้แน่นเลย1 2 3นะครับ อย่าเพิ่งแน่นก็ได้เราจะถอดของเราอยู่แต่ถ้าลูกค้าต้องขันให้แน่นเลยนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ นี่เราสาธิตก่อนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับด่วนๆเลยจวดๆครับ ต่อไปใส่ชุดชาร์จนะครับชุดชาร์จนะครับตรงนี้จะเป็นหรือเขาเรียกคัตเอาท์นะครับคัตเอาท์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราใส่นี่ตัวหนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นชุด แปลงถ่านนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนทั้งอันนะครับไม่ต้องไปบัดกรีเปลี่ยนแค่อันนี้นะครับมันซื้อก็ไม่กี่บาทแล้วครับประมาณ200นะครับตัวนี้200นิดๆนะครับมีคลายน็อตนี่ออก ครับผม ใช้ตัวเดิมนะเอาน็อตตัวเดิม เราใช้น็อตตัวเดิมนะครับจะมีแถมให้แต่เราจะเอาตัวเดิมนะครับจะได้เป็น มาตรฐานนะครับเป็นเหมือนของแท้มาโรงงานนะครับโอเคนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับขันน็อต2ตัว นี่เอาตัวเดิมนี่ว่ะตัวนั้น
ตัวนี้ก็ตัวเดิม
เอาเหรอ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
มาจาก อ๋อโอเคครับ ลืมดู sorry ครับเอา ขันเข้าไป คลายนี่ก่อนเอานี่ออกก่อน เอาใส่อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับใส่ให้ทุกตัวก่อนแล้วค่อยแน่นนะครับเดี๋ยวจะไม่ตรงรูเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเคใส่นี่ก่อน นี่ตัวนึง นะครับ โอเคนะครับก็ ดึงอันนี้ออกนะครับเขาจะเป็นตัวล็อกของแปลงถ่านไว้ดึงออกนะครับมันก็จะเข้าแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ครับ บัดกรีอีกจุดหนึ่งนะครับเราบีบเข้านิดนึงนะครับ เชื่อบีบเข้านิดนึงนะครับ ให้ใกล้ๆเข้ามากันหน่อยบัดกรีหน่อย บัดกรีเลยเดี๋ยวช่างบัดกรีให้ดูแป๊บเดียวครับ อย่าลืมนะครับ โอ้ช่างมือสั่นนะครับ โอเคครับพอก่อน พอสังเขปนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวกันช็อตนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับตัวกันช็อตนะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับ ฝาครอบใส่เข้าไปเลยนะครับ ฮึบฮึบฮึบนะครับ แน่นๆนะครับ นี่อะไรเก่านะครับเก็บคืนลูกค้านะครับอะไรเก่าเราไม่เก็บไว้นะครับเราเปิดอู่มา10 กว่าปีนะครับอะไรเก่าเราคืนทุกคันนะครับ ถ้าเราเก็บไว้นี่อู่ผมไม่มีที่เดินครับ <laughs> เปลี่ยนทุกวันนะครับไม่มีที่เดินแน่นอนครับคืนลูกค้าทุกอันนะครับผม เราใช้อย่างดีนะครับเปลี่ยนอันไหนเราก็บอกตรงนั้นนะครับผมโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาไปทดลองใส่กับรถดูนะครับแล้วติดเครื่องดูแล้วก็เอามัลติมิเตอร์วัดดูไฟที่แบตนะครับว่าชาร์จต้องชาร์จ14ขึ้นนะครับถึงว่าจะโอเคนะครับครับก็วันนี้กับสาระดีๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับYouTube เรานะครับช่อง ฮู้หลายพี่สอมเองนะครับกับผมช่างตานะครับวันนี้เราก็ให้สาระเกี่ยวกับการเปลี่ยน ชุดไดโอดของรถยนต์ Toyota Vigo นะครับ ก็ซ่อมเองได้นะครับ เครื่องมือมีให้ยืมครับถ้าซ่อมไม่ได้ ซ่อมแล้วพังเยอะส่งมาครับผมทำไม่ได้นะครับหรือท่านใดใกล้เคียงครับเข้ามาที่อู่ได้นะครับเราประเมินราคาแล้วก็ซ่อมให้ได้นะครับสำหรับไดชาร์จวีโก้นะครับ ระบบไฟชาร์จไม่ทำงานมาหาเราได้นะครับอู่พินิจออโต้เซอร์วิสนะครับ0872444599ผมช่างตาเองนะครับปรึกษาครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับกับรายการฮู้หลายพี่สอมเองนะครับกับผมช่างตะสวัสดีครับขอบคุณครับ